อ๋ออันนี้ก็อีกมุมหนึ่งไกลเด้อเด้อจ้ะเด้อ ถ่ายไปนี่ก็ อ่ะ งามตาค่ะธรรมชาติงามตา <coughs> ก็อีกมุมหนึ่ง น้ำ น้ำเป็นน้ำแข็งเลยจ้ะ น้ำเป็นน้ำแข็งแล้วก็ หนาหลายเซนติเมตรเด้อค่ะคำสะพังกระเบยลงเด้ นี่ ตอนเอ้ยนามานี่บางอันบางที่เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ประกาศว่าห้ามห้ามลงน้ำเลย เพราะว่าเห็นว่ามีคนอันน้ำแข็งมัน ละลายแล้วคนลด คนอันอันมันล่มลงไปเสียค่ะน้ำแข็งมันเปาะสิล่มลงไปแล้วต้องเอาอัน รถอันนั้นมาอันลากขึ้นเพิ่นแล้วก็เลยอันปิด ก่อนเอ้ยน่ะมาเห็นเบิ่งนำอันฟังนำวิทยุดอกค่ะ ท่านก็เลยปิด ปิดบ่ให้คนลงเพราะว่ามันอันตรายเนาะจ้ะบ่ติดอก ตรงนี้เพิ่นยังอยู่อันนี้เห็นทางรัฐบาลว่าก็เห็นพนักงานเพิ่นมาตรวจแล้วนี่ค่ะนี่ เห็นเพิ่นย่างไปย่างมาอยู่แสดงว่าจักหน่อยก็ ก็ได้ปิดเลยว่านี่เพราะว่าเพิ่นย้านน้ำแข็งอ่อนนั่นน่ะค่ะ น้ำแข็งอ่อนลงเวลามัน แตกแล้วพันมัน อันตรายเด้อค่ะมันเย็นเนาะค่ะเนาะ เพียคนเอามาซอยนี่มันซอยยากเด้น้ำแข็งนี่มัน ลวกออกไปมันเป็นน้ำเย็นๆนั่นเนาะค่ะเนาะมันก็เลยอันเพิ่นก็เลยอันต้องห้ามค่ะแต่ว่าหม้องนี้ยังยินได้อยู่อันนี้ก็นี่